สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าป่าเขย่าโรงนะครับ
Music licensing reimagined.
ค่ำคืนนี้นะฮะมีข่าวคราวหนังไทยมาฝากนะครับผม เป็นข้อมูลแรกนะครับของหนังเรื่องมายาพิศวงนะฮะ SixCharacters นะฮะเป็นหนังไทยที่หม่อมน้อยนะครับ พันเทวนพเทวกุลนะครับผม แล้วก็ลงทุนสร้างหนังฟอร์มยักษ์นะฮะกับค่าย M Picture นะครับผมนะอืมเนี่ย คือทางหม่อมน้อยนี่ฮะจะมีหนังเมื่อก่อนอะ เมื่อช่วงแบบ ห้าหก ปีที่แล้วนะเต็มเลยนะครับผมแล้วก็ไปถึง สิบ ปีที่แล้วนะ เยอะมากนะฮะกับค่าย สหมงคลฟิล์มนะครับผมอืมตอนนั้นนะก็มีอะไรบ้างนะฮะ นี่ฮะรูปของหม่อมน้อยนะครับผม จะมีตั้งแต่ ทั่วฟ้าดินสลายใช่ไหมฮะแล้วก็จันดาราสองภาคนะครับผม
Music licensing reimagined.
อ่าแล้วก็ อุโมงค์ผาเมือง แล้วก็แผลเก่านะครับผม แล้วก็ที่เสียหายเนี่ยเป็นเรื่องแม่เบี้ยนะครับผมเรื่องนั้นน่ะ น่าจะขาดทุนแล้วก็กระแสอะไรอะไรไม่ดีเลย แล้วทำให้ทางหม่อมน้อยนะเว้นจากการกำกับหนังไปนะ ประมาณตั้งแต่ไหนฮะหกปีอะฮะผมหกปีห้าหกปีเลยนะฮะ อันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากเว้นไปประมาณหกปีห้าปีหกปีจากแม่เบี้ยนะครับผม
I O.
นี่ครับเว้นไปนานคือเมื่อเมื่อก่อนอ่ะหม่อมน้อยจะกำกับแบบ ทุกปีเลย จะมีหนังปีละเรื่องอะไรเงี้ยอืมกับทางสามมงคลฟิล์มแต่ว่าคราวนี้น่ะ มาร่วมงานกับ M Picture นะครับผมอืม เนี่ยเรื่องมายาพิศวงนะฮะ อ่าทีนี้นะฮะ เขามีข้อมูลแรกเผยออกมาเป็นรูปอะไรเงี้ยเนี่ยฮะเป็นรูป
Music licensing reimagined.
ของมาริโอ้เมาเร่อนะครับผม นำโดยมาริโอนะเรื่องนี้เคยร่วมงานกันมาแล้วในจันดารานะครับผม ทั้งสองภาคนะครับผม ทางมาริโอเนี่ยก็บอกว่าเออดีใจนะฮะให้สัมภาษณ์ว่าดีใจมากนะที่ได้ทำงานกับหม่อมน้อยอีกครั้งหนึ่งหลังจากเคยร่วมงาน อ่า ตั้งแต่จันดาราอะไรมา นานแล้วไงหลายปีอย่างเงี้ยแล้วก็ทางมาริโอเป็นลูกศิษย์ด้วย เป็นลูกศิษย์ของหม่อมน้อยหม่อมน้อยนี่เขา เป็นอาจารย์อะไรด้วยนะครับผมแล้วก็โด่งดังในวงการ คนทำหนังอ่ะ ระดับสามสิบปีนะครับผมหม่อมน้อยฮะ คือทางหม่อมน้อยเมื่อก่อนนะฮะเขาเป็นผู้กำกับละครเวทีด้วยนะฮะสมัยก่อนที่จะมาทำหนังอ่ะ โอ้โหสมัยแบบนู้นเลยนะครับผม ยุค ปลายปลายหนึ่งศูนย์นะสงครามเวียดนามนะครับผม <laughs> นานแล้วนะฮะ ไปดูนะครับผม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ยุคสองศูนย์ตั้งสองศูนย์มาเนี่ยกำกับละครเวทีนะครับผมเยอะแยะ
Music licensing reimagined.
อืม แต่ว่าพอสามศูนย์มาเนี่ยจะมาทำหนังบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ทำละครเวทีด้วยนะทำให้ ทางหม่อมน้อยเนี่ยเออเขาเป็น เป็นที่เคารพนับถือในวงการบันเทิงนะครับเพราะว่า อ่าทำเวละครเวทีนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมอืม มีไม่กี่คนนะในเมืองไทยที่จะกำกับแบบตั้งแต่สมัยนู้นแล้วก็มาทำหนังก็ประสบความสำเร็จเรื่อยมาเต็มหมดเลยเป็นหนังที่ดีแล้วก็ดาราเนี่ยก็เยอะนะฮะอย่างเช่นเรื่องนี้นะฮะผมมาริโอ้เมาเร่อยังไม่หมดนะฮะ อันนี้ฮะ ทาง ทางแอฟทักษอรนะครับผมก็เล่นด้วยแล้วดาราเขาบอกว่าแบบ เป็นสิบคนเลยนะครับผมอันนี้ผมผมยกตัวอย่างนะครับผมเนี่ยมาริโอแอฟทักษอรนะครับผมแล้วก็ แพนเค้กนะครับผมดามิกรนะดาราระดับเกรด เอ ของเมืองไทยนะครับผม อาแต้วนะครับผม <laughs> ดูดิ ดูดิอันนี้คือ สามคนนี้เอาง่ายๆนะฮะ สามคนนะครับผมที่ผมเอ่ยมาแต้วนะครับผมแล้วก็แพนเค้ก แล้วก็แอปเนี่ยอันนี้คือระดับนางเอกเลยนะครับผม ดารานำหญิงของ ของหนังได้เลยนะครับผมแต่มารวมๆกันในหนังเรื่องเดียวอ่ะมันมันไม่ใช่ง่ายๆนะจะทำอย่างเงี้ยน้อยนะครับผมยากมากอ่ะเนี่ยฮะ แอป แพนเค้กนะครับผมแล้วก็แต้วอ่ะระดับนางเอกนะครับผมพวกเนี้ยของหนังแต่ละเรื่องนะแต่มารวมในหนังเรื่องเดียวอย่างเงี้ย มันต้องมีทีเด็ดไงหนังเรื่องเนี้ย ถึงดาราถึงต้องแบบ เอออยากจะมาทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยต่อให้ไม่ใช่เป็นนางเอกต่อให้แบบโผล่มา สักครึ่งชั่วโมงอะไรก็ว่าไปยี่สิบนาทีอะนึกถึงหนังฝรั่งนะครับผม หนังไอ้ไอ้เนี่ยอะไรอะ ของเวส แอนเดอร์สันนะอ่าหรือว่าของโคเอนบราเธอร์นะครับผม นะฮะมันจะมีพวก ดาราเกรด เอ อะโผล่เข้ามาแต่เขาไม่ได้ค่าตัวเต็มๆนะ คือให้ตาม อ่าตามตามบทที่โผล่ออกมาอย่างเงี้ยอืมนะโผล่มา น้อยก็ได้เงินน้อยอะไรอย่างเงี้ยอืม นะนี่ฮะ ทีนี้ไอ้หนังเรื่องนี้นะฮะมันได้ คือมันทำจากหนังสือนะครับผมคือบทของมันนะนะฮะทำจากหนังสือเรื่องนี้ฮะ นี่ฮะของรองศาสตราจารย์สดใส พันธุมโกมลนะครับผมอันนี้ผมไม่เคยอ่านนะเรื่องนี้ผมไม่เคยอ่านมาก่อนนะ คือแปลมานะครับผมคือรองศาสตราจารย์สดใสพันธุมโกมลเนี่ยแปล จากบทประพันธ์ของลุยจิปิรันเดโลนะครับผมอันนี้นักเขียนรางวัล อ่าโนโนเบลนะครับผม Nobel Prize นะครับผมอืม คือทำมาจากหนังสือของ ลุยจิ ที่ได้รางวัลโนเบลอืมนั่นแหละฮะ ได้รางวัลโนเบลมาอะไรเงี้ยเรื่องนี้นะ SixCharacters อะ แล้วก็ เป็นหนังฟอร์มใหญ่แห่งปีเลยแห่งปี ผมไม่แน่ใจว่าฉายปีไหนแต่น่าจะปีหน้านะครับผมช่วงซัมเมอร์นะฮะผมผมว่าช่วงซัมเมอร์ ของปีหน้าอืมน่าจะได้ ฉายได้ชมกันนะครับผมก็เป็นข่าวที่น่าสนใจทีเดียวนะฮะสำหรับ วงการหนังไทยนะฮะหลังจาก มันเงียบไป ไปนานนะครับผม ผมมันนึกไม่ออกเรื่องเรื่องสุดท้ายที่หนังไทยที่แบบเปรี้ยงป้างอ่ะคือเรื่องอะไรอะไรเงี้ยอืม ถ้าเกิดไม่มีหนังของ จี ดี เอช แล้วอ่ะ
Music licensing reimagined.
หนังไทยก็แทบจะไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะเท่าไหร่นะอืมจริงๆแล้วอ่ะ ที่จะแบบทำรายได้แล้วก็เป็นที่พูดถึงในสื่อสังคม ปากต่อปากหรือว่าทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมัน ไม่ค่อยมีแต่ว่าหนังของหม่อมน้อยนี่ผมเชื่อได้นะเชื่อมือได้เพราะว่าทางหม่อมน้อยเนี่ย อ่าเขาจะเป็นคนละเมียดนะครับผม ทางการทำหนังละเมียดเลยนะครับผมคนเนี้ย ทางหม่อมละเมียดงานภาพงาน
I O.
costume makeup hairstyle production design คือจัดเต็มแล้วก็งานละเมียดละเมียดเลยนะผมการแสดงเนี่ย เป๊ะนะครับผมเพราะว่าทางหม่อมเนี่ยเขาเป็นอาจารย์กำกับละครเวทีมาก่อนนะ แล้วก็ไปดูหนังของเขา
Music licensing reimagined.
ของทางหม่อมได้หลายๆเรื่องนะครับผมเป๊ะมากนะครับผมเอาตั้งแต่ช่วงหลังก็ได้สิบปีหลังอะ ชั่วฟ้าดินสลายจันดาราแผลเก่าเอาสามเรื่องนี้พอนะครับผม นะชั่วฟ้าดินสลายจันดาราแผลเก่า สามเรื่องเนี้ย อันนี้คือได้รางวัลสุสุพรรณหงส์อะไรด้วยนะครับผมพวกเนี้ยอืมโคตรละเมียดนะครับผม งานภาพ production design costume makeup อะไรพวกเนี้ยการแสดงอะไรเงี้ย ดีมากนะครับผมอืมติดตามกันได้นะหนังเรื่องนี้เข้าโรงแน่นอนนะฮะหนังของหม่อมน้อยเข้าโรง ปีหน้า ตอนนี้ถ่ายผมว่า ถ่ายใกล้เสร็จแล้วแหละผมคิดว่านะมีข้อมูลแรกอะไรออกมาเนี่ยกำลังอยู่ใน
Artlist I O.
filming ถ่ายน่าจะได้สัก เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละผมว่าถ่ายอะไรเงี้ยไปนะครับทาง M Picture นะครับผม M Picture เนี่ยเป็นค่ายหนังของทาง อ่าเมเจอร์นะครับผม เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับผมนะ
Music licensing reimagined.
ก็ มาทำหนัง อีกครั้งหนึ่ง M Picture ช่วงหลังมีหนังเยอะเลยนะฮะมีหนังค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผมทำออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็ดีนะดีต่อวงการหนังไทยนะครับผมโอเคนะครับผมคืนนี้นะฮะหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอข่าวคราวอะไร พรุ่งนี้ฮะค่อยหยิบมานำเสนออีกนะครับใครชอบวิดีโอนี้นะครับสามารถติดตาม Subscribe ช่องนี้กันได้นะครับผมและอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูวิดีโออื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ
Artlist dot I O.